และทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อและงคงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเป็นสมือนต้นไม้พ่อของเราก็ทรงหรู่ใหญ่บำรุงรักษาด้วยน้ำจากประททย้นต้งงนไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลา50ปีิ เรามาของพ่อเป็นอ่เราจะช่วยกันรักษาให้ดีก่และจะเปดนตัวตอตาลอไปนับพัน Where you from,

Alright. No. Oh.